5 สัญญาณเตือนโรคหัวใจที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องปกติมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่1นะครับเหนื่อยง่ายกว่าปกติ นั่งอยู่เฉยๆนี่แหละ แต่เราก็รู้สึกเหนื่อยครับ ก็คงสงสัยพักผ่อนน้อยมั้ง อ่อนเพลียกินน้อย บางทีเราจะคิดเป็นเรื่องปกตินี้ครับอาจกำลังบอกว่าหัวใจเรากำลังสูบฉีดเลือดยากครับก็คือทำงานหนักกันเองอันที่2นะครับหายใจถี่แล้วก็หอบเหนื่อยนะครับคนทั่วไปนะครับก็มักจะคิดว่าเกิดจากการที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกัน หรือบางคนนะครับก็มีน้ำหนักเกินครับทำให้ว่าต้องหายใจถี่ขึ้นนะครับแล้วเกิดอาการหอบเหนื่อยเพราะน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วรู้ไหมครับว่าอาการเหล่านี้นะครับกำลังบ่งบอกว่าคุณกำลังอาจจะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวนะครับหรือว่าหลอดเลือดหัวใจอยู่ ข้อที่3นะครับเจ็บแน่นหน้าอกเล็กน้อย หรือรู้สึกไม่สบายบริเวณหน้าอก การเจ็บหน้าอกแบบเฉียบพลันนะครับลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นอาการที่จำเพาะว่าเรากำลังเป็นโรคหัวใจหรือมีอาการโรคหัวใจอยู่ แต่บางท่านนะครับที่เขาเคยเป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับก็จะมีอาการเจ็บแน่นกลางอกเหมือนกันครับก็อาจจะคิดทึกทักเองว่าอุ้ยสงสัยเราเคยเป็นโรคกรดไหลย้อน เพราะว่าเราเคยเป็นมาก่อนแล้วเคยหายนะครับแล้วกำลังกลับมาเป็นอีกเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังเป็นโรคหัวใจอยู่ก็ได้ ควรเช็คร่างกายครับ ข้อที่4ครับปวดบริเวณแขนไหล่คอ หรือกรามครับนี่ครับกราม อาการปวดโดยเฉพาะแขนซ้ายครับ อาการนี้หลายท่านนะครับ คิดว่าเกิดอาการตึงของกล้ามเนื้อนะครับ หรือปวดแขนก็จะหายาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อมาทานครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ คุณกำลังอาจจะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่ก็ได้ครับ ข้อที่5นะครับใจสั่นนั่นเองครับ เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะมีอาการตื่นเต้นนะครับ รวมถึงว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับ ก็พบเจอทั่วไปครับ อย่างกาแฟอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่เฉยๆครับ ไม่ทานเครื่องดื่ม หรือว่าไม่มีภาวะความเครียดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ แล้วมีอาการนี้เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าเราเองนะครับกำลังอาจเป็นภาวะหนึ่งที่เรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ครับ